สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .2 วันนี้นะคะมิจะนำเสนอเกี่ยวกับการปั้นดินน้ำมัน ให้เป็นรูปภาชนะแล้วก็มีอาหารวางอยู่ด้านในนะคะทำแบบง่ายๆเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียน ปั้นดินน้ำมันเป็นรูปภาชนะจานนะคะ จากที่เรียนในชั้นเรียนแล้วเนี่ย นะที่มิสอนให้คลึงดินน้ำมันเป็นเส้นนะคะ แล้วก็นำมาขด เป็นรูปวงกลมนะคะ จากนั้นก็จับมันคล้ายๆเป็นจานหรือเป็นภาชนะ สีอะไรก็ได้นะคะ แต่สีที่จะแนะนำก็คือสีดำหรือสีขาวหรือสีน้ำเงินแล้วแต่นักเรียนนะคะ ถ้าไม่มีจริงๆจะเป็นสีชมพูก็ได้ค่ะ ทีนี้ เมื่อนักเรียนได้ภาชนะที่เป็นจานซึ่งเป็นข้อบังคับที่มิตรกำหนดให้นักเรียนทุกคนต้อง ทำจานจากการขดดินน้ำมันให้เป็น รูปวงกลมนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็คิดวางแผนว่า จะออกแบบ ปั้นดินน้ำมันเป็นอาหารประเภทใด นะคะ ตามใจของนักเรียนเลยนะคะ ถ้านักเรียนสนใจที่จะทำ คล้ายๆมิสนะคะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ นักเรียนก็เตรียมดินน้ำมันด้วยการนวด นะ นวดดินน้ำมันเอาสีเขียวมาทำเป็นรูปคล้ายๆผัก นะคะ บีบดินน้ำมันให้เป็นแผ่นอย่างนี้บางๆเลย นะ จากนั้นก็จับให้มัน ย่นย่น ย่นย่นหยิกหยักหยิกหยักนะคะ นี่นะ นั่นหนูก็วางไว้วางไปบนจานอย่างเงี้ย เห็นไหม เดี๋ยวมันจะได้เป็นผักรูปผักตรงนี้เห็นไหมคะที่วางไว้นะคะ ถ้าเป็นจานใบเล็กก็ขนาดเท่านี้ อาหารที่นักเรียนจะวางจะต้องมีขนาดเหมาะสมกับภาชนะนะคะ ถ้าภาชนะนักเรียนปั้นใหญ่ขนาดนี้ อาหารที่วางก็ต้องมีขนาดสัดส่วนเหมาะสม ถ้าภาชนะเล็กขนาดก็ต้องเล็กตามนะคะ ทีนี้ลองมาดูกันว่า ถ้าเราจะทำให้มันเป็น สำเร็จรูปจะยังไงกันนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อนะอีกทีหนึ่งนะคะ เครื่องดินน้ำมันเป็น ก้อน จากนั้นบีบแบนๆ บีบแบนๆอย่างนี้เป็นแผ่นบางๆ ให้บางมากๆเลยนะคะ บางมากๆเลย จากนั้นจับให้มัน ย่นๆ นะคะ ย่นๆหยิกหยักหยิกหยัก คล้ายๆจับจีบอย่างนี้ แล้วก็วาง นี่นะ วางไปจนกระทั่งรอบๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ เกือบจะได้แล้วนะคะ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ พอนักเรียนได้อย่างนี้แล้วนักเรียนอยาก ทำเป็นข้าวนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ นักเรียนก็เอา ดินน้ำมันสีขาวนะคะ สีขาว นักเรียนก็กะว่า ลองปั้นกลมๆดู แล้วลองมาวางเล็กไปก็เพิ่มจำนวน ให้มันมีขนาดเหมาะสมกับภาชนะนะคะ ก็เลือก ข้าวที่ มีสีขาว ลองกลมดูจากนั้นจับกดให้มันเป็นแบนคล้ายๆซาลาเปา นะคะ จับกดให้แบนคล้ายรูปซาลาเปา อย่างนี้ นะ แล้วนักเรียนก็หา อุปกรณ์ใกล้ตัวอะไรก็ได้ค่ะ ของเล่นของนักเรียนหรือเครื่องมืออะไรก็ได้นะคะ มาทำการ จุดลงไป อย่างนี้ จิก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 ลงไปให้ทั่วๆ เห็นไหม จิ้ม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  อย่างเงี้ย นะพอเราจิ้มจนทั่วแล้วมันจะออกมาเป็นรูปคล้ายๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะคะอันนี้มีผสมออกสีครีมครีมเนี่ยมันจะเป็นรูปอย่างนี้ เห็นไหม นะคะแล้วเราก็มาจัดวางบนจาน นะ สมมติจิ้ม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 ไปจิ้มให้ทั่วๆนะคะ มันจะเหมือนเป็นเม็ดข้าว ที่อยู่ในจานภาชนะ ครึ่งวงกลมเห็นไหมข้างล่างเป็นเรียบๆ เป็นรูปครึ่งวงกลม นะคะแล้วเราก็ นำมาวางบนจานข้าว นี่ จากนั้นนักเรียนอยากปั้นเป็น อาหาร สมมุติว่าอยากทำเป็นไข่ดาว ไข่ดาวนักเรียนก็ต้องหา สีขาวมาอีกนะคะเพื่อปั้นเป็นไข่ขาว ปั้นกลมๆและบีบแบนๆบางๆ ไข่ต้องเล็กกว่าข้าวใช่ไหม เอาใหม่ บีบกลมๆแบนๆบางๆ ให้ค่อนข้างกลมเลยนะคะ ลองวางดิ ต้องเล็กกว่าข้าวนิดนึง พอได้เล็กกว่าอีกนิดนึงเอาออกเอาดินน้ำมันออกไป กะขนาดดีๆ บางๆ พอได้แล้ว ได้แล้วนะคะเราก็มาหาสีส้ม เอาสีส้ม ปั้นเป็นไข่แดง นะคะ วางลงไป เห็นไหม ก็ได้ไข่ดาวแล้วเห็นไหมคะ ไข่ดาว เห็นไหม วางไว้ที่ผัก จากนั้นถ้าอยากจะทำเป็นเส้นสปาเกตตี้นะคะ ก็คลึงเป็นเส้น ใช่ไหมแล้วก็นำมาขด ม้วนๆคลึงเป็นเส้นเล็กๆเอามาวางจัดวางก็ได้เนี่ยเห็นไหม เป็นเส้นๆอยากมีอะไรอยากมีเนื้อสัตว์สมมติอยากมีเนื้อสัตว์ เราก็ นวดดินน้ำมันให้มีสี เนื้อครีมครีมผสมกับน้ำตาลผสมขาว นะก็จะเป็นอย่างนี้เราก็ทำเป็นคล้ายๆเนื้อสัตว์สเต็ก เป็นเนื้อสัตว์ก็บีบเป็นก้อนๆคล้ายๆง่ายๆไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะคะ ทำง่ายๆนะ สมมติเป็น เส้น เป็นเนื้อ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 หรือเป็นน่องไก่เป็นเนื้อดีกว่าวางเป็นเนื้อสัตว์ นะคะที่จะกินกับข้าว จากนั้นอยากจะมีซอสราดซอส เราก็นำเอา สีออก แดงๆดีกว่าเอาแดงๆเลือกสีแดง แดงๆมานวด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  ใช่ไหม คลึงเป็นเส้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 น นี่แล้วก็ทำเอามาราดเป็นซอสตึ๊ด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  เนี่ย แค่นี้ เราก็น่าจะได้อาหารจานที่ สวยงามพอจะส่งคุณครูได้แล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะนักเรียนสามารถที่จะตกแต่งเพิ่มเติม นะคะตามจินตนาการได้อีกเพื่อเพิ่มความสวยงามนี่นะ ก็ใช้วิธีการคลึงใช้ดินน้ำมันเล็กๆคลึงเป็นเส้น แล้วก็จับขดๆเป็นเล็กๆนะคะนิดๆแล้วก็ตกแต่งเข้าไป สมมุติว่าเป็น อะไรดีล่ะมะเขือเทศนี่แต่งเข้าไป นะ ใครอยากจะตกแต่งเป็นผักสมมุติจะแต่งเป็นผัก แล้วก็ ปั้นเป็นแท่งๆบางคนเห็นทำเป็นแท่งๆมาจัดวาง ก็ดูด้วยว่าสีมันเข้าไหมบางทีสีไม่ได้ก็ไม่เอานะคะ เปลี่ยนเป็นสีม่วงๆสมมติเป็นบีทรูท ก็ คลึงเป็นเส้นๆ ขด วางๆไปตกแต่งไป เพื่อเพิ่มความงดงามให้กับจานอาหารของเรา เห็นไหมคะนี่เราก็ใส่เข้าไป เนี่ยทำได้ทุกอย่าง ที่นักเรียนอยากจะทำ ที่นักเรียนคิดว่าออกมาแล้วมันสวยงามนะคะ ได้แล้วแบบนี้ก็ส่งครูได้แล้วค่ะขอบคุณนะคะที่ตั้งใจฟัง แล้วก็ทำมาส่งครูนะคะรับคะแนนไปค่ะสวัสดีค่ะ